มาเที่ยวเยอรมันนะคะ วันนี้มาเที่ยวเยอรมันค่ะ แดดร้อนมากค่ะ เมืองท่องเที่ยว เมืองนี้ชื่ออะไรนะคะ
Lautenbach.
Lautenbach ที่เยอรมันนะคะ แต่ออกขับรถจากสวิตมา2 ชั่วโมงเนาะ จากเมืองมุนเกินบุกเซหรือเบิร์นมาถึง Lautenbach 2 ชั่วโมงกว่าค่ะ โรงแรมสวยมาก เป็นเมืองเล็กๆนะคะ เป็นเมืองเล็กๆ เรามาสปาค่ะ คนแก่ต้องมาเที่ยวสปานะคะ ร้านไหนที่คุณบอกว่าจะดูเมนู
Vielleicht.
อ่าฮะ อันนี้เป็น กลาสโฮป กลาสโฮปเป็นโรงแรมเหมือนกันใช่ไหมโรงแรมหรือร้านอาหาร ฮะ ร้านอาหาร อ่าฮะ จะไปดูเมนูอาหารแต่คงไม่มี คงจะปิดแล้วแหละ เพราะไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวค่ะ
Sendelbach.
อันนี้เป็น โซแบก โซแบก ก็เขาก็ก่อสร้างอยู่นะคะ แล้วก็ตรงนู้นเป็นโบสถ์สวยๆ เดี๋ยวถึงจะเดินไปค่ะ ที่นี่เป็นโรงแรม โรงแรมที่ประวันพักนะคะ โรงแรมโซนเดนโฮป โซนเดนโฮป เป็นโรงแรมสวยสวยมากค่ะ เมืองสวยค่ะ แต่ตรงนี้จะเป็นที่ก่อสร้างก็เลย สวยค่ะ โรงแรมสวยมากค่ะ มีสปา มีอะไรครบหมดค่ะ คืน200ค่ะ สวยสวย เมืองเป็นเมืองที่สวยมากค่ะ แต่เงียบมาก เงียบ กำลังนักท่องเที่ยวกำลังจะออกมาเที่ยว มีนายแบบ สวยสวยมากเมืองนี้สวยจริงๆ โรงแรมด้านข้างของโรงแรมของโซนเดนโฮปนะคะ ที่จอดรถ ตอนนี้ก็เดินหาร้านของกินก่อนนะคะ <laughs> ว่าเราจะเจอร้านไหน แต่เราเจอแล้วพิซซ่า ร้านพิซซ่าเรียนะคะ ร้อน แต่ต้องออกมาเดินค่ะ เพราะเช็คอินยังไม่ได้
8 bis
ฮะ
Ja.
เดินดูเมนูค่ะ
ปิด
ปิด อ๋อ ก็เฟเลียนกัน
Wild aus heimischer Jagd.
เพราะร้านอาหารตอนนี้ส่วนมากก็จะเป็นช่วงเขาหยุดเขาก็หยุดเขาไม่ได้ขายตลอดนะคะ ดูร้านพิซซ่าปิดไหม
เนี่ยเพราะว่ามาชอบทุกร้านมาตรงที่
<laughs> เรามาเที่ยวไม่รู้เราจะมีอะไรกินหรือเปล่าตอนนี้ร้านอาหารปิดคงกินที่โรงแรมนั่นแหละ <laughs> ดอกไม้สวย ต้องไปดูอีกร้าน เมืองเล็กๆแต่สวยมาก ไปดูร้านอีก พิซซ่าเรีย
Montag, Dienstag, Ruhetag. วันนี้ปิด
วันนี้ปิดอีก ฮะ
พรุ่งนี้เปิด
พรุ่งนี้เปิด อ๋อ Montag Dienstag ปิด ถ่ายรูปร้านไว้ ถ้าร้านใดแซ่บเพิ่นก็สิจำไว้เด้
เห็นอะไรเลย
อือฮึ
ต้องเดิน
อันนี้เป็นโบสถ์เป็นวัดนะคะ สวยค่ะ แต่อันนี้ไม่รู้คืออะไร แดดฮ้อนดำก็ยอมดำค่ะ ฮ้อนหลาย รถมา ถนนหนทางขยะบ่มีเนาะค่ะ อันนี้เป็นร้านขายผลไม้นะคะ แต่ไม่มีผลไม้ค่ะ เขาจะขายลูก บัก เขาเรียกอะไร ไฮเดเบเรนเนาะค่ะ แต่มื้อนี้บ่มีวางขายค่ะ อันนี้คาสเซอร์นะคะ ซื้อเฮาเอาเงินหยอดในตู้นี้นะคะ ฮะ เดินชมเมืองหาหม่องช้อปปิ้ง แต่ยังบ่มี ยังบ่เจอร้านช้อปปิ้งเลยค่ะ เพราะมันเป็นตอนกลางวัน ตอนบ่าย 2นะ เขาปิดเนาะค่ะ อยู่นี่เขาร้านเขาบ่ได้เปิด ร้านอาหารบ่ได้เปิดตลอด 24 ค่ะ ก็สิมีโรงแรมอย่างเดียวที่เปิดตลอด เดินซอยนั้นมีอะไรหรือเปล่า อ่าฮะ ไปค่ะ ไปต่อค่ะ ก็เอาดอกไม้สวยๆให้ดูนะคะ ถ่ายตอนบ่าย 3 โมงเนาะค่ะ บ่าย 3 โมงกว่าดอกไม้มันก็สิเหี่ยวๆเนาะค่ะ จะบ่สดชื่นปานใดเนาะค่ะ แล้วก็เป็นหลักที่ก่อสร้างเนาะค่ะ ครับ มาเดินเล่นคลองน้ำ เป็นเมืองที่บ้านนอกกันดารมาก ช้อปปิ้งกับร้านขายของไอ้ซูเปอร์มาร์เก็ตยังย่างหาบ่พ้อเลยค่ะ บ่ได้ใส่หมวกมา มามื้อแรกกะดำเลยนะคะ ประวันก็บ่ฮู้ประวัตินะคะ เมืองนี้ แต่ว่ามาเฮามาหันเที่ยว เฮามาเป็นสปา ประวันสิชอบสปาซาวน่าเนาะค่ะ แต่ซาวน่าสิบ่เข้าดอก แต่ว่าจะสปาอย่างเดียวค่ะ ตรงนี้เขาก็ก่อสร้างสวน เป็นพวกฟาร์มผลไม้ เป็นสวนผลไม้หลายหลายค่ะ ตรงนี้เป็นสนามกีฬาเนาะค่ะ
ไปโรงแรมดีกว่า
เออ <laughs> พระเอก พระเอกฮ้อนว่าซั่น ไป กับสวนองุ่นก็หลายค่ะ เยอรมันนี่เจริญอุดมสมบูรณ์ทุกอย่างค่ะ ก็ปลูกอีหยังก็งามหมดค่ะ เพราะเขาเป็นประเทศใหญ่แล้วค่ะนี่ ที่พื้นที่เขาหลายเนาะค่ะ พื้นที่เขาหลาย ปลูกอีหยังก็งาม ผลไม้เนาะค่ะ เอามื้อนี้ก็ย่างจบคลิปแค่นี้เนาะค่ะเนาะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่มาเบิ่งเนาะ ประวันพามาเที่ยวเยอรมันเนาะค่ะ Lautenbach เนาะค่ะ ที่เยอรมันเนาะค่ะ ขับรถมา 2 ชั่วโมงกว่านะคะ ก็ให้ดูวิวสวยๆ ไปแล้วเนาะค่ะเนาะ